ปัญญาแทรกเตอร์สวัสดีค่ะ วันนี้มีสินค้าเข้าใหม่มารีวิวให้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะรถแทรกเตอร์เข้าใหม่ของเรานะคะ เป็นรถแทรกเตอร์คูโบต้ามือสองนะคะ รุ่น L5018 ค่ะ สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะคะ เดิมทุกจุดเลยนะคะคันนี้เพิ่งเข้ามาเลย ท่านใดที่กำลังมองหานะคูโบต้า L50 นะคะ มาดูชั่วโมงการทำงานคันนี้ค่ะ อยู่ที่ 548 ชั่วโมงนะคะ จดทะเบียนปี 60 นะคะ สภาพสวยๆ พร้อมใช้ค่ะ เป็นรถเดิมนี่ใช้เฉพาะงานไล่มานะคะ สีสันยังสวยงามอยู่นะคะ เรามีอุปกรณ์ต่อพ่วงมาให้ 2 ชิ้นค่ะ เป็นชุดใบมีดดันดินแบบคันล่างและผานพ่วนนะคะ6ใบ24 นิ้วนะคะ สนใจก็เข้ามาชมเข้ามาทดสอบขับสินค้าตัวจริงที่หน้าร้านกันได้เลย เดี๋ยวจะทดสอบการใช้งานของรถให้ได้ดูกันค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหานะคะรถแทรกเตอร์นะคะ ขนาด 50 แรงม้านะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลย L5018 นะคะ สภาพเดิมๆสวยๆพร้อมใช้ค่ะ เอาไปก็พร้อมลุยงานได้เลยนะคะ ราคาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วง2ชิ้นนะคะ เป็นชุดใบมีดดันดิน แล้วก็อุปกรณ์หลัก1ชิ้นนะคะ มีกาดหน้าติดมาให้ด้วยนะคะตอนนี้ราคาอยู่ที่ 525,000 บาทค่ะท่านใดที่สนใจก็เข้ามาชมสินค้าตัวจริงเข้ามาทดสอบขับได้เลยนะคะ ทางร้านมีบริการจัดส่งให้ในระยะทาง 300 กิโลเมตรแรกนะคะ มีค่าแนะนำให้สำหรับท่านที่แนะนำคนที่รู้จักมาซื้อนะคะ ก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามากับทางร้านได้เลย เบอร์โทรนะคะ 0875223883 0953399988 ค่ะ พิกัดร้านปัญญาแทรกเตอร์สาขา 2 นะคะ อยู่เยื้องกับบริษัทลุงศรีซีพีบ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ คลิปหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ